ปรมาจารย์คูทุมิ การเลื่อนระดับของแมลงปอ สวัสดี ฉันคืออาจารย์คูทุมิ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ร่วมกับคุณในวันนี้ ฉันต้องการนำพลังงานมาสู่คุณ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และการเคลื่อนผ่านระนาบชั้นใน ตลอดจนการประสานเข้ากับโลก การเปลี่ยนแปลงและพลังงานจากสวรรค์ มีความสำคัญอย่างมากในขั้นของการเลื่อนระดับนี้ เรากำหนดให้มันเป็นการเลื่อนระดับของแมลงปอ เพราะพลังงานที่เกิดขึ้นจากผู้สร้างนี้ ถือเป็นแก่นแท้ของจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณของแมลงปอ ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนหรือสอดคล้องกับพลังงานแมลงปอ ที่การสั่นสะเทือนอันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ที่สุด แรงสั่นสะเทือนที่ออกมาจากกระแสแสงนี้ เราสามารถจินตนาการได้ว่าเป็นแมลงปอนับแสนตัว ซึ่งแต่ละตัวก็มีภารกิจและจุดประสงค์ แต่ละคนรอคอยที่จะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณหนึ่งดวง บนระนาบชั้นในและโลกเพื่อกระตุ้นและการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในที่ลึกล้ำ คุณอาจเรียกร้องแมลงปอในการทำสมาธิที่สอดคล้องกับตัวคุณมากที่สุด และกับการเปลี่ยนแปลงที่รอให้คุณ และการเลื่อนระดับของคุณ เราให้ภาพแมลงปอนับร้อยนับพันตัวนี้แก่คุณ เพราะมันจะสนับสนุนคุณในการเชื่อมต่อกับคลื่นและกระแสพลังงานที่เป็นการเปลี่ยนผ่านเลื่อนระดับขึ้น มันเป็นวิธีของจิตใจของคุณที่จะจับพลังงาน หรือคุณเรียกพลังงานนี้ออกมาหาคุณ และรวบรวมมัน นอกจากนี้ยังช่วยและเชิญชวนคุณให้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนของพลังงานที่รับใช้คุณมากที่สุดในชีวิต และการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณในขณะนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแมลงปอเป็นร้อยเป็นพัน เป็นตัวแทนของพลังงานที่ออกมาจากผู้สร้าง ข้าพเจ้าอาจารย์คูทุมิ ประสงค์จะกล่าวถึงพลังงานนี้ และจะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของท่านอย่างไร ประการแรกพลังงานนี้สร้าง และส่งเสริมความยืดหยุ่น เชื้อเชิญให้คุณถูกฝังไว้เหมือนต้นไม้ แต่ยังคงโบกมือเคลื่อนไหวและแกว่งไปมาในลำต้น และกิ่งก้านของคุณ ดังนั้นคุณจึงยังคงติดดิน อยู่ในแก่นแท้และความจริงของคุณ มีความยืดหยุ่นภายในตัวตน และแก่นแท้ของคุณที่สร้างความยืดหยุ่นในความคิดอารมณ์ของคุณ หรือเส้นทางที่คุณจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน คุณอาจเปรียบได้กับการไหล อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณแสวงหา และยอมรับความยืดหยุ่น คุณตระหนักดีว่าบางครั้ง ความเป็นจริงของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ให้ความรู้สึกราวกับว่าพื้นดินถูกพรากไปจากข้างใต้คุณ เมื่อคุณจำได้ว่าคุณมีพื้นฐาน มีศูนย์กลาง และเชื่อมโยงกับพระผู้สร้าง พระแม่ธรณี และความจริงของคุณ ดังนั้น ความยืดหยุ่นที่ออกมา และส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคุณ หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวตนของคุณ จะช่วยให้คุณเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ของการต่อสายดิน สิ่งนี้เปิดกว้างขึ้นอีกมาก ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงพื้นที่ต่างๆของความเป็นจริงของคุณได้ เราสามารถจินตนาการได้ว่าแมลงปอมีความกระตือรือร้นอย่างมาก พวกเขากำลังย้ายจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังทำเช่นนี้ เป็นการเร่งความเร็วเพื่อนำคุณไปสู่จุดขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งจำเป็นในช่วงเวลานี้ คุณจะรับรู้ถึงพลังงานที่ส่งเสริมกิจกรรม คุณอาจรู้สึกว่ามีความจำเป็นสำหรับการกระทำและการสร้างทางร่างกาย อารมณ์ หรือจิตใจ คุณอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่น และเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ หรือลองทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จึงลองสิ่งที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การมีความยืดหยุ่น คุณจะไม่แข็งกระด้างในพื้นฐาน คุณไม่เข้มงวดในความคิด หรือมุมมองของคุณ คุณยอมให้ตัวเองเคลื่อนไหวด้วยพลัง ก้าวไปกับความเป็นจริง และความคิดของคุณ จนกว่าคุณจะมาถึงที่ที่คุณรู้สึกมีความสุข พอใจและสอดคล้อง คุณอาจตระหนักว่าความยืดหยุ่นนี้จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงในมุมมองของคุณเอง ความเป็นจริงของคุณ ผู้สร้างและคนรอบข้าง พลังงานของแมลงปอนั้นซื่อสัตย์มาก คุณพบว่าสิ่งต่างๆกลายเป็นชัดเจน สิ่งที่คุณเคยสับสนหรือซับซ้อนอาจจะชัดเจนขึ้นในทันใด สิ่งนี้อาจดูเหมือนตรงกันข้าม เพราะพลังงานแมลงปอทำให้เกิดการกระทำกิจกรรม ความยืดหยุ่น และการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กับความชัดเจน ความเข้าใจ และความชัดเจน เมื่อรวมพลังเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะพบว่ากิจกรรมการสร้างตัวตนของคุณมีความชัดเจน ยืดหยุ่นด้วยการต่อสายดิน คุณอาจมองว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลง ในมุมมองและการเปลี่ยนแปลงในความเป็นจริงของคุณ แต่ยังคงสามารถรับรู้ความจริง จุดประสงค์ของคุณ และพลังงานของคุณ แทนที่จะไตร่ตรองถึงสิ่งที่ต้องการความยืดหยุ่น การเปลี่ยนมุมมอง กิจกรรมบางอย่าง หรือแม้แต่ความชัดเจนในความเป็นจริงของคุณ หรือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราขอเชิญชวนให้คุณเรียกพลังงานการเลื่อนระดับของมังกรบิน เพื่อให้พลังงานแมลงปอเตือนคุณ ถึงสิ่งที่จำเป็นในความเป็นจริงของคุณ และที่จุดโฟกัสของคุณต้องอยู่ แมลงปอจะสาน บินหมุนเป็นเกลียว ร่อน และบินจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่ง แต่ความชัดเจนจะเกิดขึ้น ความเข้าใจที่จะสนับสนุนคุณ ในขั้นตอนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในปัจจุบันนี้ พลังงานการเลื่อนระดับของมังกรบินออกมา เพราะหลายคนรู้สึกติดขัด การดาวน์โหลดพิมพ์เขียวการเลื่อนระดับโลกใหม่ คือการสร้างโลกใหม่ ซึ่งความเป็นจริงแบบใหม่สำหรับทุกคน มีพลังงานจากสวรรค์มากมายที่มาสนับสนุนคุณ ในการสร้างความฝัน ความปรารถนา และจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของคุณในความเป็นจริงนี้ ในขณะเดียวกันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวคุณเอง และคนรอบข้างด้วย อย่างไรก็ตามในขั้นของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในปัจจุบันนี้ คุณอาจรู้สึกติดอยู่ คุณอาจรู้สึกราวกับว่าทุกอย่างเป็นไปในทางที่ผิด ผลักคุณไปในทิศทางอื่น หรือความฝันของคุณอยู่ไกลเกินกว่าที่เคยเป็นมา นี่คือเหตุผลที่พลังงานของแมลงปอออกมา จำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นเพื่อให้คุณคิดแตกต่าง และคุณจำเป็นต้องกระโดดไปมาระหว่างการสั่นสะเทือน มันง่ายมากที่จะเข้าถึงการสั่นสะเทือน ความถี่ของการเลื่อนระดับมิติขึ้น และเพื่อให้คุ้นเคยกับมัน ให้นั่งอยู่ในนั้นบางครั้งจำเป็นต้องย้ายการจัดตำแหน่งของคุณไปยังมิติอื่น และจำเป็นต้องทำในตอนนี้ ในขณะที่คุณเปลี่ยนการสั่นสะเทือนที่คุณอยู่ในแนวเดียวกัน ที่คุณดูดซับ และที่ส่งผลกระทบต่อตัวตนของคุณ ดังนั้นคุณจึงยอมให้ตัวตนตื่นขึ้น ราวกับว่าการเปลี่ยนแปลงของแรงสั่นสะเทือนทำให้พลังงานที่ติดอยู่ถูกปลดปล่อยออกมา และคุณเริ่มให้แสงใหม่ แรงบันดาลใจใหม่ และการตรัสรู้แก่ตัวตนของคุณ ซึ่งจะทำให้คุณได้รับความชัดเจน และการเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปของคุณ เมื่อคุณเรียกแมลงปอของคุณ และเชิญพลังงานของแมลงปอนี้มาสนับสนุนคุณ ในการทำสมาธิเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ และเพื่อให้คุณดูดซับพลังงาน คุณยังสามารถเชิญแมลงปอให้พาคุณไปสู่มิติต่างๆ เชื่อมโยงคุณกับมิติที่เหมาะสมและแตกต่างกันของแสงสว่าง แม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่สิ่งนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณ ซึ่งจะคลายพลังงานที่ติดอยู่ และให้ความยืดหยุ่นและอิสระมากขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆ ใช้เวลาไตร่ตรองพลังงาน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ความรักของฉันอยู่กับคุณเสมอ ขอบคุณ ฉันคืออาจารย์คูทุมิ